ทุกคนแฟนคลับทุกคน หรือว่าแฟนคลับเราเงี้ยก็เป็นแรง passion ในการทำงานของเรา เราก็อยากผลิตผลงานที่เราตั้งใจแล้วก็
อืม
ออกมาให้ทุกคนแบบชื่นชมอะไรเงี้ยเราก็ตั้งใจทุกคนแบบมาดูกัน
อืม
แล้วก็มามีความสุขด้วยกันเหมือนมาแลกเปลี่ยนความสุขรอยยิ้มด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็
อืม
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็มาแลกเปลี่ยนความสุขด้วยกันแหละ
อืมเราก็อยากเป็นความสุขให้
อืม
เออ
ทุกๆคนด้วยครับ
เป็นรอยยิ้มให้กันอะไรเงี้ยสมมติถ้าเราไม่มีทุกคนเราก็ไม่มีวันเนี้ย
อืม
อ๋อ
ใช่
จริง
อ่ะปรบ
ครับ
ถ้าเราไม่มีทุกคนเราก็ไม่มีอาจจะไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้มานั่งมา
มือ
ค่ะ
อยู่คู่กันตรงนี้ก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนกันขอบคุณหนูนิวด้วยเหมือนกันที่
โอเค
ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันจนถึงวันนี้อะไรเงี้ยแต่อันนี้น่าจะ
เออเออ
เฮียก็
รู้กันอยู่แล้ว
ครับเฮียก็ด้วย
อ่ะเดี๋ยวฉันกดเอฟเฟกต์นี้ให้
อืมใช่
เฮียก็ด้วย
เอ้ย
เยลลี่บด มาถ่ายรูปร่วมกันหน่อยดีกว่า
ได้ครับ
สักสามแอคนะ
นะคะ เออ
กล้องนี้กล้องนี้ใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้ใช่ไหม
คะโอเค
หนึ่งสอง
อืม
หนึ่งสองสาม
สาม เฮ้ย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  เฮ้ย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 
เหมือนโหยโหยโหย
เฮ้ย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  ก็ฉันเห็นในแชทเขาบอกว่าให้ยกขบวนขันหมากไปเลยคู่นี้อะ
เออถ้าจะขนาดนี้ใช่ไหมอืม
นะวันนี้ขอบคุณซีและนุนิวมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
อ่ะผูก
ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
โบขึ้นมา
ขอบคุณครับ
โอเคไปดูความฟินย้อนหลังกันได้นะคะแล้วก็แฮชแท็ก
ค่ะ
ฝากซีรีส์ด้วยครับ
ซีนุนิว X Fandom Live ด้วยแล้วก็ซีรีส์ของน้องด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
นี่เฮียก็หาว่าซื้อวันนี้ไปแล้วเจอกันศุกร์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดี
ะ
ับ
ครับ
Fandom Live
คุณจะ